อุ้ย texture เขาแบบแน่นเด้ออุ้ยไข่แดงเหมือนมะเขือเทศเลยอ่ะ มันมีความนัวแล้วก็มีความกลมกล่อมแทรกอยู่ในลิ้นของเรา นี่แหละยำแต่พวกเรานั้นชอบกินยำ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  สวัสดีค่ะ พบกับวิเวียนอีกครั้งนะคะ กับรายการลองก่อนหนึ่งกรุบรายการที่จะไปสรรหาอาหารของใช้หรือใด ๆ ที่เขาว่าเด็ดเขาว่าดีเอามารีวิวกันแบบเรียวๆนะคะให้กับคุณผู้ชมดูกันเลยว่าเขาเด็ดจริง ๆ หรือเปล่าสำหรับวันนี้ค่ะบอกเลยว่าสิ่งที่เวียนจะรีวิวเป็นอาหารที่เพื่อนสาวทุกคนโดนสาปฉันหน่อยฉันไม่มีความสุขในชีวิตโดนสาปให้กินยำนั่นเองค่ะอยากเอาน้ำยำมาฉีดเข้าไปในเส้นเลือดสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ที่เวียนไป CF มาก็คือยำหมูยอไข่แดงเค็มนั่นเองค่ะ เมนู signature ที่ทุกร้านยำต้องมีใครไม่มีอย่าเรียกแล้วว่าตัวเองเป็นร้านลำยุ่ม และนี่คือร้านยำ5ร้านที่เวียน CF มาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ อันแรกนะคะโคตรยำห้วยขวางค่ะตำยำยั่ว by โบตันค่ะ การะเกตเกตการะเกตแซ่บวันรัชดาค่ะสุดท้ายค่ะยำซานาจัน เราจะมาดูกันว่าร้านไหนจะอยู่ร้านไหนจะไปร้านไหนจะจริงร้านไหนจะตาเรามาชิมกันเลยค่ะ สำหรับโคตรยำห้วยขวางนะคะมาในราคา160 บาทมีน้องพริกนะคะที่แบบไม่ละเอียดมากอะไรเงี้ยแล้วก็มียอดมะพร้าวแล้วก็มีไข่แดงเค็มแล้วก็มีผักชีฝรั่งแล้วก็มีหอมแขกค่ะ ลองชิมก่อนเลยหนึ่งซึ่งสีน้ำยำของเขาก็ดูแบบว่าเป็นนางเข้มข้น เมื่อกี้นะคะเวียนกินน้องหมูยอไปแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ตีขึ้นมาเลยคือกลิ่นพริกไทยจากหมูยอเป็นแบบเป็นหมูยอที่เข้มข้นนะเดี๋ยวเรามาลองกับน้องไข่แดงเค็มนะคะว้าย อุ้ย texture เขาแบบแน่นเด้อ ไข่แดงเค็มของโคตรยำนะคะเรารู้สึกว่ามีความแน่นหนึบแล้วก็ไม่มีการร่วนซุยปกติเวลาเรากินแบบไข่แดงในปอเปี๊ยะอะไรเงี้ยมันจะร่วนซุยนึกออกป่ะแต่อันนี้ไม่มีเลยแอบมีติดฟันนิดหน่อยสิ่งหนึ่งที่ชอบอีกอันนึงก็คือยอดมะพร้าวค่ะเราจะขอชิมพร้อมกับน้ำยำอุ้ยแม่ เราว่ายอดมะพร้าวเขาเป็นแบบเป็นนางสดอะสำหรับน้ำยำของเขานะคะเรารู้สึกว่ากลิ่นปลาร้าของเขาไม่ได้แรงมากแต่ว่าพอกินไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีความนัวแล้วก็มีความกลมกล่อมแทรกอยู่ในลิ้นของเราระดับความเผ็ดค่ะกำลังโอเคนะเรารู้สึกว่าไม่ได้เผ็ดมากต่อไปจากร้านตำยำยั่ว by โบตันค่ะ120 บาทหมูยอนะคะของเขาเรารู้สึกว่ามาในปริมาณที่พอดี คุยกับหมูยอ เข้าใจแล้วก็แล้วหมูยอของร้านนี้นะคะเรารู้สึกว่ามันมีความนุ่มแล้วก็เด้งดึงมากกว่ากันเปรียบเทียบกับร้านก่อนหน้าเรารู้สึกว่าพริกไทยของเขาแล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยเลิศกว่า นางไข่เค็มนะคะ ไข่แดงแต่คราวนี้นะคะไข่แดงเขาก็รสชาติดีเหมือนกันมีความหนึบหนับแต่ว่าเขาก็ติดฟันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ติดฟันหน้า <laughs> ส่วนน้ำยำอะค่ะเรารู้สึกว่าร้านตำยำยั่วบายโบตานใครที่แบบไม่ได้แบบ love ปลาร้ามากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าร้านนี้กำลังโอเคกินไม่ได้แรงอะค่ะไม่เผ็ดด้วยค่ะร้านนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าระดับความเผ็ดของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันสำหรับตัวเวียนเองที่แบบว่าเป็นคนใต้อะไรเงี้ยลิ้นแข็งอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้เผ็ดมากร้านต่อไปนะคะชื่อว่าร้านการาเกตค่ะ การาเกตเกตการาเกตเกตบุมบุมยำการาเกตเกตบุมบุมยำ เขามีสิ่งที่แตกต่างจากร้านอื่นๆเลยสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเขามีการใส่เส้นแก้วลงไปด้วยซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับรสชาติไหมดูจากสีน้ำยำของเขานะคะเป็นสีที่อ่อนที่สุดเลยสำหรับการะเกดเกตนะคะเขามาในราคา190 บาทค่ะพนักงานชื่อเต้ยนะคะที่ขายเรา มาลองกันที่น้องเขาเรียกอะไรเนี่ยหมูยออุ้ยเขาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่แน่ใจว่ารสชาติจะแตกต่างกับสีอื่นหรือเปล่า ไม่ค่อยได้กลิ่นพริกไทยเท่าไหร่อะค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าน้ำยำของเขาจะแตกต่างจาก2ร้านเพราะว่ามันคล้ายๆกับยำมาม่าเธอแบบเหมือนยำทั่วๆไปอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่แบบยำลำยุมหลักกูเลยอะไรเงี้ยว่าเป็นแบบลำยุมรั่วทุไลอะไรเงี้ยค่ะต่อมาค่ะเราจะขออนุญาตชิมน้องไข่แดงเค็มของเขานะคะเอ้ยระวังสิ เดี๋ยวหกเลอะเทอะเลยขออนุญาตทานควบคู่ไปกับเส้นแก้วเลยแล้วกันนะคะ เส้นแก้วมันดึงอะเราคิดว่าไข่เป็ดเนี่ยค่ะเลี้ยงจากเป็ดสาวเป็ดที่มันมีความสุขอะ แล้วมันออกไข่ออกมาแล้วไข่มันจะแดงมันจะมีความสุขแต่ว่าอันเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ของเขาไม่ได้แบบติดฟันเยอะอะค่ะหรือไม่มีฟันแล้ว ช่วยด้วยไม่มีฟัน สรุปสำหรับร้านการะเกดเกตนะคะเรารู้สึกว่าอันนี้เผ็ดน้อยมากไม่เผ็ดเลยค่ะแล้วก็มีเส้นแก้วที่แบบเด้งเด้งดึงตึงตึงหย่อนหย่อนมันให้ texture ที่แตกต่างจากยำทั่วไปที่เรากินค่ะมันมีความคล้ายกับพวกยำมาม่าหรือว่ายำที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ยำที่ใส่ปลาร้าซึ่งเรารู้สึกว่าคนที่ไม่ได้ชอบปลาร้าการะเกดจะเป็นร้านยำที่เหมาะกับคุณค่ะต่อมาแซ่บวันรัชดาค่ะเราจะมาแอบชิมกันนะคะคุณ ขอแอบได้ปะแซ่บแซ่บแซ่บอันนี้นะคะเขาหั่นออกมาเป็นแบบสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ เรารู้สึกว่าแซ่บวันรัชดากับการะเกดมีส่วนที่คล้ายกันคือหมูยอแบบว่าไม่ได้แบบมีกลิ่นพริกไทยหรือว่าเรารู้สึกถึงความเป็นหมูอะไรขนาดนั้นนะคะโอ้ยไข่แดงเหมือนมะเขือเทศเลยอ่ะ ติดฟันเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่า หรือว่ามันของร้านอื่นนะเป็น เขาบอกว่าร้านแซ่บวันค่ะเมื่อกี้สำหรับไข่แดงเค็มร้านแซ่บวันรัชดานะคะก็มีการติดฟันด้วยแต่ว่าเราคิดว่าอัตราการติดในปากของเราอะไรเงี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับจำนวนฟันหรือว่า <laughs> ฟันผุหรือว่าการเคี้ยวของคนกินเองอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าอันนี้มีความเข้มข้นของความเค็มเป็นแบบความเค็มที่แบบว่าเค็มในยำอะไรเงี้ยสำหรับเราไม่ได้เผ็ดเยอะค่ะเรารู้สึกว่าสูสีกันกับน้องโคตรยำในส่วนของน้องน้ำยำคนนี้นะคะก็จะอร่อยและเรามาที่ร้านสุดท้ายค่ะคือร้านยำซ่าหน้าสั่นนั่นเองค่ะราคา130 บาท เราว่าหมูยอของร้านนี้เขาแบบ แน่นอะเป็นหมูที่เขาแบบเหมือนเขาวิ่งอะอกจาเลยหมูยอเขามีความเด้งดึงแล้วก็สัมผัสได้ว่าเขามีหมูแทรกอยู่ในเนี้ยอาจจะทำจากหมูเลยก็หมูยอเนาะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้เลยก็คือเขามีไหลบัวด้วยซึ่งเราเป็นคนแบบออกตัวก่อนเลยว่าเราชอบไหลบัวแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรมะพร้าวนะคะเมื่อกี้เฉลยทางมะพร้าว ซึ่งคุณสมบัติของไหลบัวนะคะเขาจะดูดซับความเป็นน้ำเข้าไปเขาจะดูดน้ำยำปลาร้าน้ำปลามะนาวพริกอะไรเนี่ยเข้าไปในตัวของเขาด้วย เรารู้สึกว่าสำหรับยำซ่าหน้าสัตว์มีกลิ่นของไข่เค็มที่น้อยไม่ติดฟันด้วยอ๋อไม่ติดฟันติดเพดาน <laughs> ไม่ล้อเล่นล้อเล่นไม่ติดอันนี้ดูพริกน้อยแต่ว่าเขาเผ็ดอ่ะเราไม่รู้ว่าพริกขี้หนูหรอเรารู้สึกว่าเขาเผ็ด เรารู้สึกว่าอันนี้ค่ะมีกลิ่นของปลาร้าด้วยเฉลยร้านมาคอมเมนต์ไม่ใส่ค่ะ <laughs> เรารู้สึกว่าน้ำยำของเขาเนี่ยรวมกันแล้วก็กลมกล่อมค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันไม่ใช่แบบรสชาติเหมือนเด็กเกินถ้าเทียบกับน้องการะเกดนะคะสำหรับเรานะคะบอกก่อนเลยว่าเราเป็นคนที่ชอบรสชาติจัดจ้านกินแล้วแบบ นี่แหละยำอะไรเงี้ยเราก็เลยให้ร้านโคตรยำค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยเราชอบหมูยอของเขาเพราะหมูยอเขากินเข้าไปรู้สึกว่าไม่ได้โดนที่ลิ้นนะมาจมูกเลยกลิ่นพริกไทยในหมูยอเขาแบบว่าให้เลยสำหรับราคาของโคตรยำนะคะเขาอยู่ที่160 บาทถ้าเทียบกับปริมาณนะเรารู้สึกว่าค่อนข้างจะเยอะกว่าร้านอื่นไม่มากก็น้อยเพราะเขามีส่วนของยอดมะพร้าวอยู่ด้วยค่ะเรารู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มค่าในราคา160 บาทรองหนึ่งเราขอให้จับมือยืนคู่เลยได้ปะเรารู้สึกว่าเราชอบแซบวันรัชดากับยำยั่วใบโบตันคือเราอ่ะชอบน้ำยำของแซบวันแต่ว่าเราอ่ะชอบหมูยอของน้องโบตันมากกว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเขาแบบ combination กันอาจจะแบบเลิศส่วนไข่แดงเอาจริงๆส่วนตัวเราเองเราเป็นคนแบบว่าไม่ได้ love ไข่แดงขนาดนั้นเลยค่ะก็เลยแบบว่าไม่ได้แยกน้องไข่แดงออกสักเท่าไหร่ลองลงมาเป็นยำซ่าหน้าสั่นค่ะเพราะว่าเขายังมีความเป็นน้องปลาร้าแล้วก็มีไหลบัวที่เรา love เราค่อนข้างที่จะรักน้องการะเกดน้อยที่สุดค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าส่วนตัวเราเองเราเป็นคนชอบน้ำยำที่ใส่ปลาร้าแล้วกินแล้วเป็นยำอะไรเงี้ยแต่ว่าการะเกดมันมีความอ่อนลงมานิดนึงเราไม่แน่ใจว่า target ของเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติหรือว่าใครที่มาทานด้วยในราคา190มันค่อนข้างที่จะแอบแพงนิดนึงกับปริมาณลึกลับ เราก็เลยให้น้องกาลเกตเป็นคนที่เรารักน้อยที่สุดในวันนี้ค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการรีวิวร้านยำยั่วๆ5ร้านที่เวียนเลือกมาในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบว่าร้านไหนน่ากินร้านไหนน่าทานแล้วก็ไปตามกันได้ หรือใครนะคะที่มีคำแนะนำว่าร้านไหนที่วิเวียนควรจะไปตามก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้ค่ะถ้าเพื่อนๆอยากเห็นวิเวียนรีวิวอะไรนะคะ จะเป็นเครื่องครัวเครื่องใช้หรือใดๆต่างๆ อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็บอกวิเวียนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปล้างไตก่อนสวัสดีค่ะ แต่พวกเรานั้นชอบกินยำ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 